ทุกคน ตอนเนี้ยหนูจะเล่าให้ฟังนะ แบบว่า ก็มีคือหนูอ่ะ ก็มีแบบ หลายคนที่แบบว่าอยากรู้ว่าแบบว่าระหว่างเวลาซ้อมใช่ไหมหนูก็จะอยู่ระหว่างพี่น้ำหนึ่งกับพี่เนยใช่ไหมคือทุกคนก็คาดหวังว่า เออ จะแบบ วีมาเล่าให้ฟังหน่อยว่า มันยังไงมันยังไงอะไรเงี้ยมันมีอะไร คือพูดแบบไม่ชิปนะคะ แบบ หนูไม่ได้ชิป แต่ว่าหนูชอบหันไปหาพี่ปันเวลา <laughs> พี่น้ำหนึ่งกับพี่เนยเขาเล่นกันใช่ปะหนูก็ชอบหันไปหาพี่ปันแล้วพี่ปันก็จะแบบ หันแน่คือ คือหนูอะหนูก็อธิบายไม่ถูกว่ะ แบบว่า คือเขาอะชอบแกล้งกันพี่เนยอะชอบเข้าไปแกล้งพี่น้ำหนึ่งแล้วพี่น้ำหนึ่งก็จะแบบ เข้ามาต่อยเลยต่อยเลยอะไรเงี้ยมันตลกมัน มันทั้งตลกแล้วมันก็แบบ งุ้งงิ้งมบแมบอะมันอธิบายไม่ถูกอะ มันแบบเออชอบมิตรภาพของทั้งคู่อะไรเงี้ย มันแบบ คือพี่น้ำหนึ่งอาจจะเป็นคนนิ่งๆใช่ปะแต่ว่าพี่เนยจะเป็นคนแบบเข้าไป แบบเข้าไปอ่ะเข้าเข้าไปแบบ ไปแกล้งอ่ะไปหยิกไปแบบไปหยิกไปแบบ ไปสะกิดอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบอยู่ข้างหน้าหนูไงคือพี่เนยก็อยู่ตรงนี้พี่หนึ่งก็อยู่นี่เขาก็แบบแกล้งกันมันก็แบบอยู่ในสายตาหนูหนูก็ได้เห็นบ่อยเลยคือตอนแรกหนูก็ หนูไม่ได้ชิปนะทุกคนหนูไม่ได้ชิปแต่ว่าคือแบบเออมันน่าเอ็นดูใช่มันน่าเอ็นดูแล้วแบบว่า แล้วอีกแล้วแบบมันมีช็อตนึงที่เรานั่งดูไอ้นี่ใช่ป่ะ photo set ของคามิเซเว่นอะแล้วแบบว่า หนูก็นั่งอยู่แล้วพี่น้ำหนึ่งพี่เนยก็นั่งอยู่แล้วแบบมันก็ขึ้นมาที่แบบว่ารูปที่ปันหล่อๆแล้วแบบที่แบบทุกคนแบบใส่สูทอะไรเงี้ย แล้วแบบพี่น้ำหนึ่งก็แซวพี่เนยแบบว่าอุ้ยแบบ เรียกว่าอะไร เป็นคำแบบสามีแต่ว่าอีกอันหนึ่งอะ แบบสามีสามีพิการแบบนั้นอะ เขาก็แซวกันอู้อย่างแบบสามีพิการอะไรเงี้ย อืมประมาณนั้น แน่ แล้วก็แบบพี่ แล้วพี่ปันอะก็ชอบแบบชอบหนูกับฟอนใช่ปะแล้วแบบ เขาก็แบบว่าให้หนูแบบ เข้าไปแกล้งฟ้อนเออหนูก็เลยเข้าไปแกล้งฟ้อนเสร็จแล้วหนูก็เลยแบบว่า พี่ปันเข้าไปแกล้งพี่เจนิษบ้างดิ แล้วแบบพี่ปันอ่ะก็แบบได้พี่ปันก็เดินไปแล้วพี่เจนิษหันหันหน้ามองพี่ปันก็แบบไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยคือแบบเวลาพี่ปันจะแบบคือเวลาหนูแบบหนูอยากเห็นอะไรเงี้ยเห็นเวลาพี่ปันแกล้ง หนูอ่ะหนูอยากเห็นพี่ปันแกล้งพี่เจนนิษฐ์ใช่ปะหนูก็จะแบบบอกให้พี่ปันแกล้งแบบแบบพี่ปันก็จะแบบพี่เจนนิษฐ์เขาจะเอาแบบพี่เจนนิษฐ์เขาจะอารมณ์แบบมองหน้าแล้วก็ อะไรเนี่ยอะไรแบบประมาณนั้นนะแบบ ฮะ แบบ ฮะแบบ อะไรของเองอะไรแบบเนี้ย แต่พี่ปันก็จะไม่กล้าเข้าไปแกล้งเพราะพี่เจนนิษฐ์หันมอง อะไรเงี้ย แบบ ไม่เคยเห็นเลยเหมือนพี่ปันแบบมันมันอารมณ์เหมือนพี่ปันกลัวพี่เจนนิษฐ์อะแบบกลัวแบบไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ประมาณนั้นอะทุกคนคือแบบ มัน มันมันจริงอะมันจริงอะ เออรู้แล้วว่าเขาอาบน้ำด้วยกันเต็มทวิตหนูเลยหนูเปิดเลื่อนทวิตมาก็แบบตั้งแต่เช้าอะแบบอืม อืมอืมอืมแบบ แบบ ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงเขาอาบน้ำด้วยกันฉันไม่ไหวเต้นนิดแบบ วันนี้งานจบ ไลน์พี่ปันต้องลุกเป็นไฟ พี่ปันต้องโดนพี่เจนนิษฐ์ เรียกว่าอะไรรัวไลน์มาแน่ๆเต็มเลยเต็มแบบเต็มไทม์ไลน์เลย แล้วก็เจอของพี่เนยแบบว่าชอบในมิตรภาพของเขา อะไร สักอย่าง เต็มไปหมดแบบเต็มทวิตหนูไปหมดเลยทุกคน หนูก็เลยรู้หมดเลยใช่ คือหวีดกันแบบ หนักมากอะ ไม่ได้ส่องเลยทุกคนคือหนูอะ หนูก็มีแอคของหนูเอาไว้ follow แฟนคลับไว้ <laughs> ก็แบบอยากรู้ว่าเออแฟนคลับเขาจะแบบพูดอะไรกันบ้างนะแบบเขาจะโพสอะไร feedback กลับมาเป็นยังไงคือก็ขี้เกียจแบบไปนั่งส่องนั่ง search แอคเขา ก็แบบก็ follow ไปเลยแล้วก็แบบก็นั่งส่องส่องส่อง มันก็ไม่ได้ส่องอ่ะคือมันขึ้นมาหน้าไทม์ไลน์หนูก็เลื่อนเลื่อนดูเลื่อนดู อืมประมาณนั้นอะ ไม่เคยอาบน้ำกับใครค่ะแต่เคยมีคนอาบน้ำกับหนู ไม่ใช่สิ แบบว่าหนูไม่ได้เข้าไปอาบกันสองคนอะแต่ว่าเขาอาบอยู่แล้วหนูก็อยู่ในห้องน้ำอะสองคน ใช่ หนูไม่กล้าหนูกล้าอาบ คิดว่าอนาคตอาจจะกล้าแต่ว่าวันนั้นวันนั้นหนูอาบเสร็จแล้วแล้วก็แบบ เขาก็อาบต่อ แล้วแบบหนูต้องแบบ ทาคงทาครีมแบบเอออาบไปเลยอาบไปเลยไม่มองแล้วแบบเขาก็บอกว่าอย่ามองนะโอเคโอเคไม่มองไม่มองแต่ก็ไม่ได้มองจริงๆนะ แล้วก็แบบว่าเราก็ทาครีมของเราไปเพราะว่าแบบว่าเขาบอกไม่ให้มองเราก็ไม่มอง ใคร ไม่บอก ไม่บอกว่าใคร เป็นเรื่องดีกว่า เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
รักวีไหม เอ้า <laughs> ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ <laughs> ไม่ต่อแล้วกัน <laughs> เขิน